แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ล่าสุดซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทำการทำนายผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2024 ที่จะมาถึงนี้ โอ้โห อีกเพียงแค่แป๊บเดียวนะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 3 แล้วพรีเมียร์ลีกนัดแรกเตะวันที่ 12 คู่แรกประเดิมสนามเบิร์นลีย์เจอกับแมนซิตี้ ถ้าตามเวลาบ้านเราก็ตี 2 นับไปนับมาอีกเพียงแค่ 9 วันนับถอยหลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษความมันกำลังจะบังเกิดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าซุปเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ตามธรรมเนียมนะฮะ แม่งก็ทำนายผลบ่อยมาก คราวนี้มาทำนายผลในช่วงก่อนเปิดซีซั่น ก็คำนวณจากองค์ประกอบ ความน่าจะเป็นนู่นนี่นั่น blah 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 แชมป์พรีเมียร์ลีกซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยทำนายว่ายังคงเป็นแมนซิตี้เหมือนเดิม รองแชมป์เป็นลิเวอร์พูลอันดับที่ 3 เป็นอาร์เซนอล แล้วก็อันดับที่ 4 นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราเด็กผีเนี่ย ก็ได้อันดับ 4 ถือว่าอันดับเนี่ย น้อยกว่าปีที่แล้ว <laughs> ปีแล้วจบอันดับ 3 ปีนี้ทำนายว่าจบอันดับที่ 4 แล้วก็อันดับที่ 5 นะครับ คือนิวคาสเซิลอันดับที่ 6 เชลซี อันดับที่ 7 สเปอร์ อันดับที่ 8 ไบรตัน ส่วนที่เหลือก็ตามนี่เลย โซนตกชั้น 3 ทีม ก็จะมีบอร์นมัธอันดับที่ 18 เชฟฟิลด์อันดับที่ 19 แล้วก็ลูตันทาวน์อันดับที่ 20 นะ นี่คือการทำนายของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เพื่อนๆ เห็นด้วยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ ทำนายว่าแมนยูจบอันดับที่ 4 อย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอดูของจริงแล้วกันนะ ก่อนไปก็ขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดคลิปนี้ @allin ขอบคุณมากเด้อพี่น้อง